อ่ามาที่นี่ไม่ไม่ยากเลยนะครับอ่าก็ของใช้ส่วนตัวนะครับ
อืม
อ่าเราก็มีมีอุปกรณ์มาให้พร้อมอยู่แล้วนะครับแค่เอาของของใช้ส่วนตัวมานะครับแล้วก็มาแบบบ้านๆนะครับมาเหมือนมาเยี่ยมญาตินะฮะมาเที่ยวบ้านเพื่อน
อืม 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 อืม
นะครับเรามีของอาหารทะเลสดๆไว้รองรับท่านแน่นอน
ค่ะเอ๊ะที่เกาะเตียบนี่มันคือพื้นที่เชื่อมเชื่อมโยงตรงนี้ไหมด้วยไหมคะ
อ่าเราเชื่อมเยี่ยมโยงกันทั้งหมดนะครับของอำเภอปะทิว
อ่า
นะครับรวมทั้งจังหวัดชุมพรด้วยซ้ำไป
ก็คือปูก็คือมาจากจากป่าโกงกางนี่ที่เขา
นะครับ อ่าปูปูที่นี่จะเป็นปูม้านะครับธนาคารปูคือปูม้า
อืม อืม
นะครับที่เราเอามาจากทะเลนะครับแต่ถ้าเป็นปูในป่าชายเลนก็เป็นปูดำ
อืม อืม
ปูดำก็เป็นปูอีกชนิดหนึ่งนะครับ
อืม
อันนี้เราเราไม่ได้เอามาเข้าธนาคารเพราะว่าเราหาปูไข่นอกกระดองเนี่ยยากมาก
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเจอถ้ามีเราก็เอามาไว้ก็เหมือนกันครับ
อืม
วิธีการทำเหมือนกันทั้งหมด
อืม
แต่หลักๆเราเน้นเรื่องของปูม้า
อืม
นะครับเน้นเรื่องของปูม้าที่จะมาทำ
เท่าที่ที่หลังจากพายุเนี่ยจนปัจจุบันน่ะถือว่าธรรมชาติความอุดมสมบูรณ์ได้กลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังอะคะ
อ่าตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะตอนนี้ที่กลับมาจากอ่าย้อนกลับไปเมื่อสักสี่สี่ห้าปีหกเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยนะครับอ่าหิ่งห้อยเอยอะไรเอยเราเราเราไม่ค่อยจะมองเห็นสักเท่าไหร่นะครับแต่ตอนเนี้ยหิ่งห้อยกลับมานะครับหิ่งห้อยเยอะมากในคลองนี้นะครับหิ่งห้อยเยอะมาก
อืม อืม
แล้วก็สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือปลาเสือปลาเสือตอปลาเสือพ่นน้ำเนี่ยนะครับที่อยู่ที่ที่ใต้บ้านเนี่ยนะครับเยอะมากนะครับเป็นหลายร้อยตัวเลยทีเดียวนะครับซึ่งมันก็จะเป็นตัวชี้วัดตัวหนึ่งให้ให้เห็นถึงคุณภาพของน้ำนะครับที่ที่ที่ดี
อืม อืม ค่ะ อืม